ไม่ต้องไปสาระแนเรื่องเขา ปัญหาคือมึงสาระแนเรื่องเจ้านายแต่ตัวเองอะทำดีแล้วหรือยังคำถามบางทีเรายังวุ่นวายเราก็นั่ง F ของแต่เราก็นั่งด่าเจ้านายด้วยมันก็ F ของก็กู F บ้างแล้วก็กูไม่ทำงานแล้วอย่างเงี้ยบางทีเราก็ยังทำของตัวเองไม่ดีพอแต่เราก็จะไปหาวิธีการจัดการกับเจ้านายว่าเจ้านายควรเป็นยังไงลูกน้องควรเป็นยังไงอีนั่นต้องเป็นแบบนี้อีนี่ต้องเป็นแบบนั้นแต่ตัวอีนี่เองที่กำลังนั่งด่าเขาอยู่เนี่ยตัวเองกลับทำตัวเองให้ดีไม่ได้เลยดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เดินสู่กระแสของการที่กลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองอย่าไปแก้เขาอื่นเราไม่ต้องไปหาวิธีการจัดการเจ้านายเราไม่มีทางจัดการเขาถ้าเขาอยู่เหนือเราวิธีการจัดการคือจัดการตัวเองทำให้ตัวเองมีผลงานทำให้ตัวเองมีหน้าที่ที่เป็นเชิงประจักษ์ต่อเจ้านายที่สูงขึ้นไปพอเราก็เห็นผลงานเราเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้มันมีความสามารถวันหนึ่งเราอาจจะขยับจากการเป็นลูกน้องไปเป็นเจ้านายแทนก็ได้ คำถามคือเรามีคุณภาพมากพอไหมไม่ใช่มึงด่าเขาวันนี้วันหนึ่งมันเป็นเจ้านายแล้วมึงก็ไปนั่ง F แบบเดียวกับเขานะไปนั่งด่าทอต่อว่าเขาเหมือนกันถ้าสันดานแบบนั้นก็ไม่ต้องไปเป็นหรอกหัวหน้าเพราะมันก็ไม่ต่างกันอีกหัวหน้าคนแรกกับอีกหัวหน้าคนใหม่สันดานพอกันทั้งคู่ดังนั้นถ้าเราอยากให้หัวหน้าดีเราไม่ต้องไปเปลี่ยนให้หัวหน้าคนนั้นดีเรากลับมาเปลี่ยนตัวเองให้ตัวเราเองเป็นหัวหน้าที่ดีแม้ในวันนี้เราจะยังไม่ได้เป็นหัวหน้าแต่วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสขยับไปเป็นหัวหน้าเราต้องเป็นหัวหน้าที่ดีด้วยการอะไรไม่เป็นหัวหน้าแบบนั้น เปลี่ยนตัวเองอะไรที่เรามองว่าไม่ดีเอาตัวนั้นมาเป็นวัตถุปัจจัยเอามาเป็นต้นเหตุต้นเงื่อนต้นปลายในการที่ทำให้เราเห็นว่าตั้งไปว่าไอ้คนเนี้ยแบบเนี้ยลักษณะนิสัยแบบเนี้ยสันดานแบบเนี้ยเราจะไม่ทำถ้าวันหนึ่งเราเป็นเจ้านายเราจะเป็นเจ้านายที่ดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วตั้งหลักตั้งเกณฑ์ฝึกฝนอบรมตัวเองตั้งแต่วันนี้คนจะเป็นหัวหน้าคนต้องอบรมตัวเองตั้งแต่เป็นลูกน้อง ไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาไปเป็นหัวหน้าแล้วค่อยไปฝึกเป็นหัวหน้านะ มันรับผลไม่ทันแล้ววิธีการคือต้องฝึกตัวเองเป็นหัวหน้าตั้งแต่ปัจจุบันขณะจนวันหนึ่งเขามองเห็นว่าเรามีวุฒิภาวะของการเป็นหัวหน้าเราจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแต่ถ้าเราทำเป็นลูกน้องทำตัวเป็นลูกน้องตลอดเวลาแล้วเราบอกว่าวันหนึ่งเราเป็นหัวหน้าค่อยไปฝึกความเป็นหัวหน้าคำถามเขาจะเห็นว่าเราเป็นหัวหน้าได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เห็นว่าเราเป็นหัวหน้าลักษณะนิสัยการตัดสินใจไม่มีวุฒิภาวะของความเป็นหัวหน้าเขาย่อมไม่เลือกเราขึ้นไปเป็นหัวหน้าดังนั้นก่อนจะเปลี่ยนหัวหน้าคนนั้นให้เป็นอย่างไรกลับมาเปลี่ยนตัวเองให้ลองเป็นแบบเขาดูว่าเราจะทำได้แบบเขาไหมถ้าเราทำได้เราพร้อมเป็นหัวหน้าวันหนึ่งคนจะเห็นผลงานเราเอง ถ้าเรายังไม่ได้เป็นแสดงว่าเขายังไม่เห็นผลงานที่ไม่เห็นผลงานเพราะเราทำไม่เป็นไม่ใช่ว่าเราทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้แต่เพราะเราเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการทำให้เป็นเชิงประจักษ์แก่สายตาของคนที่เป็นหัวหน้าในการเลือกเราขึ้นไปเป็นระดับผู้บริหารอีกทีหนึ่งเพราะนั้นหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเองอย่าไปแก้ไขคนอื่นไม่ต้องรับมือวิธีการรับมือที่สุดคือดีที่สุดคือกลับมาทำผลงานของตัวเองให้เป็นเชิงประจักษ์อยากได้มากก็ไปเป็นหัวหน้าเองง่าย จ้า จ้า
อาจารย์คะมีคำถามค่ะ แล้วถ้าเจอลูกน้องชอบเถียง หรือว่าชอบขึ้นเสียงใส่อย่างเช่น กระแทกแฟ้มงานอะเราควรจัดการยังไงคะ
ขึ้นเสียงหัวหน้าเหรอหรือลูกน้องนะ
ลูกน้องค่ะ
อ๋อลูกน้องเราชอบขึ้นเสียงแล้วก็กระแทกแฟ้มใส่เรา มันมีด้วยเหรอไอ้ลูกน้องสันดานแบบเนี้ยนะ แล้วมึงเป็นหัวหน้าภาษาอะไรให้มันมากระแทกแฟ้มใส่แสดงว่ามึงไม่มีวุฒิภาวะในการเป็นหัวหน้าเลยเนี่ยนะให้ลูกน้องจิกหัวกระบาลมึงได้ขนาดนี้เอาแฟ้มมาฟาดอยู่หน้าโต๊ะนี่นะ หน้าที่เราในฐานะของการเป็นหัวหน้าคืออะไรต้องมีวุฒิภาวะในทำให้เขาเนี่ยเกิดความยำเกรงมีความเกรงใจต่อความเป็นหัวหน้าถ้าหัวหน้าไม่สามารถควบคุมลูกน้องได้หัวหน้าคนนั้นก็ไม่สมควรการเป็นลูกน้องไม่สมควรการเป็นหัวหน้าควรกลับไปเป็นลูกน้องเหมือนเดิมเพราะอะไรยังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการอบรมบ่มนิสัยต่อลูกน้องของตัวเองให้มีความยำเกรงอยู่ในฐานะของการเป็นหัวหน้า ดังนั้นในฐานะที่ตัวเองเป็นหัวหน้าตัวเองต้องรู้จักตำหนิติติงลูกน้องไม่ใช่มัวแต่เกรงใจลูกน้องถ้าเกรงใจลูกน้องไอ้คนแรกทำได้ไอ้คนที่สองก็ทำได้กูว่าไอ้คนแรกเนี่ยแค่ฟาดแฟ้มลงพื้นโต๊ะนะอีกคนที่สองนี่ฟาดลงหัวกระบาลแน่นอนกูว่ากูค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะอีกคนแรกมันทำเป็นตัวอย่างไอ้คนที่สองมันจะหนักข้อขึ้นไงวิธีการคืออะไรเราต้องรู้จักปรามเรามี KPI ในระบบการทำงานไม่เหรอหัก KPI ก็สิถ้าเขาไม่ยอมฟังเราหักคะแนนความประพฤติเขาถ้าเขาไม่ยอมทำตามที่เราต้องการตักเตือนเขาตำหนิเขาให้ใบเตือนเขาผู้แจ้งผู้บริหารเขาทำอะไรไม่ดีตรงไหนเพื่ออะไรเป็นการสั่งสอนเขาเป็นการปรามเขาให้เขาอยู่ในระบบอานัตของเราเพื่อให้เราเห็นว่าเรามี power ในการสั่งงานนะแต่ไม่ใช่ใช้อำนาจจนเกินขอบเขตจนคุมลูกน้องจนอยู่ไปได้อานัตบัญชาจนเกินไปไม่งั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเหมือนเดิมมันก็จะเกิดการแอนตี้ต่อต้านกับกระบวนการที่เราใช้อำนาจมากเกินไปดังนั้นเราต้องใช้พระเดชในเวลาที่สมควรและมีพระคุณทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือดังนั้นต้องรู้จักอลุ่มอล่วยหย่อนเป็นแนะนำเป็นบังคับบัญชาเป็นต้องรู้จักความเป็นเจ้านายในทิศทั้ง6เดี๋ยวพระเจ้าตรัสไว้กับเจ้านายต่อลูกน้องว่าเจ้านายต่อลูกน้องควรทำยังไงเราเนี่ยในฐานะเจ้านายควรมาก่อนลูกน้องด้วยซ้ำตื่นก่อนลูกน้องกลับบ้านทีหลังลูกน้องรู้จักแบ่งปันอาหารอันเลิศรส รสที่ลูกน้องไม่เคยกินมาก่อนรสชาติอาหาร อะไรที่มันแปลกๆบางทีลูกน้องเขาไม่มีเงินจะซื้อแต่เราเป็นหัวหน้ามีแบ่งปันให้เขากินบ้างอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นรสชาติแปลกๆแต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะรสชาติแปลกหมายถึงของอร่อยที่เรากินรู้สึกมันว้าวแล้วคิดว่าเขาไม่น่าจะกินซื้อไปแบ่งปันเขาด้วยพอเขากินเขาก็จะว้าวอูสาซื้อมาแบ่งปันเรากินนะไปไหนมาไหนรู้จักซื้อของมาฝากเขาเขาจะรู้สึกยืมยำเกรงเราเกรงใจเราสร้างแบบนี้ไว้แต่ไม่ใช่ทำเพื่อหวังผลสอดสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาแต่เราทำเพราะอะไรเพราะเราเจตนาดีจริงๆแล้วลูกน้องเนี่ยมันจะสัมผัสถึงเจตนานี้ได้มันจะเกิดความเกรงใจเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะไม่กล้าขึ้นเสียงมันจะไม่เล่นหัวเพราะเราอยู่ในโหมดที่เล่นก็เล่นได้อยู่ในโหมดที่จริงจังกับการงานก็ต้องจริงจังกับการงานหน้าที่เราต้องสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ให้เหมาะสมถ้าเราสร้างความเหมาะสมไม่ได้ลูกน้องเรามันก็แดกหัวเราทุกวันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหน้าที่เราต้องอยู่ในบริบทที่เหมาะสมวางตัวเองให้อยู่ในฐานะที่สมควร บางคนเป็นหัวหน้ามันวางบุคลิกตัวเองไม่ดี positioning เนี่ย positional เขาเรียกนะ ตำแหน่งอะตำแหน่งของตัวเองเราวางไม่พอตำแหน่งของเราวางไม่ดีอะบุคลิกภาพเราไม่ได้การเล่นของเรามันเล่นเกินไปไม่มีความโตเป็นผู้ใหญ่ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาเพราะฉะนั้น positioning ของเราคือตำแหน่งของเราที่เราอยู่ในขณะนั้นเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งอะไรบทบาทอะไรก็ต้องแสดงบทบาทให้ดีแต่เมื่อพ้นจากตำแหน่งจะไปเล่นกันจะไปอะไรกันไม่ว่ากันแต่ต้องวางตำแหน่งให้ดีเพราะฉะนั้นต้องโฟกัสต้องชัดที่เราให้ชัดเจน อย่างนี้เนาะวิธีการแก้ปัญหาคือต้องตำหนิติติงกันให้ถูกต้อง
นะครับ หัวหน้าผมเป็นคนติดเหล้าติดเบียร์ งานการไม่ทำ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปบริษัทจะเป็นยังไงครับ
อ๋อคือมึงก็ไปนั่งแดกกับเขาด้วยใช่ไหมคำถาม คือที่เขากินเหล้ากินเบียร์ติดกับมึงก็เพราะมึงให้เขาเลี้ยงหรือเปล่าประเด็นน่ะไปเล้าหรือบอกเจ้านายวันนี้กินอันนี้หน่อยเอาอันนี้เลี้ยงหน่อยเพราะไม่มีแรงทำงานอะนะสมัยอาจารย์ทำงานเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะมีอะไรแบบเนี้ย คือคนลูกน้องก็จะบอกว่ากินเหล้าหน่อยไม่มีกำลังใจพรุ่งนี้จะได้ตั้งใจทำงานแต่ปรากฏมันแดกสักวันนี้พรุ่งนี้มาหัวลาน้ำมาทำงานไม่ไหว อย่างนี้มันก็ต้องโดนด่าไหมล่ะแต่บางทีเจ้านายเนี่ยมันนำไงเจ้านายมันนำคือนำให้คนกินเหล้าแต่ไม่ลูกน้องกินเหล้าเย็นนี้มากันจะได้ไม่ต้องเครียดบางทีอีลูกน้องก็อึดอัดไม่อยากอยู่นะอยากกลับบ้านอยากไปเจอลูกเจอเมียจะไปเลิกเจอลูกตัวผัวแต่อีเจ้านายเป็นไงเหงาไงไม่มีครอบครัวอย่างเงี้ยไม่มีความสุขหรือมีครอบครัวแต่ไม่อยากกลับไปเจอครอบครัวที่บ้านเนี่ยรำคาญดีแก่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็เลยพยายามกินเหล้าเมายาเลี้ยงลูกน้องอยู่กับที่ทำงานหาข้ออ้างในการอยู่สุดท้ายเกิดอะไรเกิดปัญหาในองค์กรแต่ถ้าเจ้านายมีความรับผิดชอบดีองค์กรย่อมอยู่รอดฝั่งได้เพราะเขารู้จักว่าเวลานี้คือเวลากินเวลาเที่ยวเวลานี้คือเวลารู้จักทำงานเขาก็จะรู้จักเหตุปัจจัยในการทำได้แต่ถ้ามีเจ้านายที่สามารถทำขนาดนั้นได้แล้วไม่รู้จักบริหารจัดการกูค่อนข้างมั่นใจว่ามันคงเป็นเจ้านายไม่ได้เพราะอะไรถ้ามันทำชีวิตตัวเองล่มจมล้มเหลวมันคงไม่มีบริษัทได้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นการมีบริษัทได้แสดงว่าเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบพอสมควรดังนั้นหน้าที่เราไอ้ตัวลูกน้องนี่แหละน่าเป็นห่วงมากกว่าไอ้ตัวเจ้านายอีตัวเจ้านายเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ในองค์กรเขาต้องดูแลองค์กรดูแลคนมากมายไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกว่าห่วงตัวมึงก่อนอันดับแรกว่ามึงกินแล้วสามารถดูแลรับผิดชอบในการตื่นเช้ามาทำงานหรือเปล่าให้ตัวเจ้าของมันไม่มาก็ได้เพราะอะไรมันมีคนทำงานแทนเขาเขาเข้าสายขนาดนั้นก็ได้แต่ตัวลูกน้องมันเข้าสายไม่ได้มันต้องมาตามเวลามันต้องตอกบัตรต้องสแกนนิ้ว ดังนั้นคนโดนหักตังค์ไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะอีตัวลูกน้องเนี่ยโดนหักตังค์เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือมึงอย่าไปตามกระแสเขาอย่าไปตามหัวลาน้ำตามเขาไม่ได้เพราะเราคือลูกน้องเราไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำแบบเขาเงินเป็นเจ้าของบริษัทง่ายกว่าทดแทนกันง่ายๆแค่นั้นเองเพราะนั้นแก้วิธีการแก้คือไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าของบริษัทกลับมาได้ตัวเองถ้าเจ้าของบริษัทมันไปไม่รอดมึงก็แค่ลาออกย้ายที่ทำงานใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องไปห่วงแล้วเจ้าของอ่ะห่วงตัวเองก่อน
จากข้อเมื่อกี้เนี่ยแต่ถ้าลูกน้องเห็นดีด้วยเนี่ยถือว่าผิดไหมครับ
อ๋อ ลูกน้องกับเจ้านายเนาะ สรุปก็คือมันก็เป็นลูกน้องทั้งคู่ใช่ไหมล่ะแต่คนหนึงเป็นเจ้านายกับลูกน้องไงแต่ก็เป็นลูกน้องเขาอีกทีหนึ่งถ้าเห็นด้วยคือบาปไหนการดื่มสุราเนี่ยมันเป็นบาปอยู่แล้วกลืนล่วงเกินลำคอถ้าวันนั้นเรากินเหล้าเข้าไปมันเป็นเหตุของการขาดสตินำไปสู่ความประมาทไหมล่ะประมาทคำถามคือมึงเนี่ยลูกน้องกับเจ้านายมันจะทะเลาะกันมันจะตีกันในวงเหล้าไหมคำถามอีเจ้านายก็เลี้ยงลูกน้องอีลูกน้องก็กินด้วยกับเจ้านายปรากฏปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งมันเกิดมีเรื่องบาดหมางแคงใจกันอะเรื่องกินแหนงแคงใจแล้วมันเกิดกินกันแล้วมันเกิดขาดสติมันเกิดทะเลาะกันขึ้นมาทีนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นคำถามอีกคำถามหนึ่งถ้ามันกินเหล้าแล้วมันเกิดได้กันเองขึ้นมาทำยังไงปัญหาเกิดไหมปัญหาเกิดเลยอีกหน่อยทำงานมันจะเข้าได้กันติดไหมเพราะอะไรมันขาดไงมันขาดสตินำไปสู่ความประมาท หรือมันเกิดไปได้ผัวกันเมียกันไปได้ต่างคนต่างไปได้กันหรือไปทำอะไรผิดพลาดคำถามคือมันเกิดไหมปัญหามันย่อมเกิดอีกแล้วปัญหามันตามมากับการที่เราไปนั่งกินกับวงเหล้าเมายาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเพราะการดื่มสุราเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาทแล้วความประมาทนี่นำไปสู่อะไรความตาย อาจารย์ถามถ้าเจ้านายกับลูกน้องมันมีเรื่องกินแหนงกันแล้วมันเกิดมีเรื่องสะสมในใจกันอะรู้สึกไม่พอใจกันเป็นทุนเดิมไปกินเหล้าปรากฏมันเกิดพูดเรื่องนี้ออกมาระบายเพราะคนมันกินเหล้าอ่ะมันไม่มีสติอยู่แล้วระบายออกมาปรากฏว่าไม่ถูกใจกันทะเลาะกันในวงเหล้า เดี๋ยวมันก็เสียบกันจะได้ถูกต้องไหมเดี๋ยวมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันจะได้เดี๋ยวมันก็ตีกันจะได้สุดท้ายเป็นไงนำมาซึ่งความเดือดร้อนใจกันจะเป็นประจำเราเห็นหลายครั้งในวงในข่าวเนี่ยที่ลูกน้องเจ้านายไปกินเหล้าด้วยกันแล้วปรากฏว่าไปตีกันไปแทงกันในวงก็มีเยอะแยะญาติกันเองยังมีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พยายามอย่ามากินอะไรกันแบบนี้บ่อยหรือเอารู้จักพอประมาณเรา limit ไว้เบียร์ขวดหนึ่งวันนี้พอแล้วสองคนเอาพอกึ่มๆพอประมาณจะได้ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเอาแค่นี้พอเก็บเงินไว้กินข้าวบ้างก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตัวเองอะนะไม่ต้องเอามาเลี้ยงกับชาวบ้านไม่ต้องเอามาเลี้ยงเพื่อนจนหมดสุดท้ายแล้วมันจะหมดเนื้อหมดตัวเพราะเหล้ายาปลาปิ้ง เพราะนั้นหน้าที่เราคือเราปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ไม่จำเป็นว่าเขาชวนแล้วต้องไปทุกครั้ง เราไม่จำเป็นเกรงใจเจ้านายได้ในเรื่องของงานแต่อย่าเกรงใจในเรื่องของการทำผิดทำพลาดหรือการทำให้ตัวเองเนี่ยเลอะเลือนในสติสัมปชัญญะแก้ไขตัวเองด้วยการ ปฏิเสธให้เป็นบ้างปฏิเสธให้เป็นบ้างแต่ถ้าเราร่วมว่ายินดีเลยถ้ากินเนี่ยพร้อมอันนี้มันร่วมกันไงอันนี้ก็โดนด้วยเพราะว่าผิดสุราแน่นอนอยู่แล้วประมาณนี้เนาะ มีคำถามไหมเนาะ มีไหมคำถาม
มีไหมครับ ใครมีคำถามในส่วนตัวเพิ่มเติมไหมครับอ๋อมีด้านหลังเชิญครับ ยืนได้เลย
แม่ฝากบอกว่าชอบอาจารย์มากเลยครับตั้งแต่ดูอาจารย์มาซีรีส์จีนซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ติดเลย
โอ้ สาธุสาธุอนุโมทนากับแม่ด้วย
ล่าสุดแยกนอนกับพ่อแล้วครับตอน
อะไรนะ
ล่าสุดแยกนอนกับพ่อแล้วครับเปิดดูของอาจารย์ได้ไหม
พอพ่อด่าแม่พอเปิดดูอาจารย์ใช่ไหมรำคาญเสียงอาจารย์ใช่ไหมเลยต้องแยกนอนใช่ไหม
นอนไม่ได้
อ๋อนอนไม่ได้ทำไมอ่ะ
ครับเพราะพ่อจะหลับครับ ทีแรกก็คือแบบดูแต่ของอาจารย์ไง
อ๋อเสียงรบกวนพ่อ อ๋อเข้าใจแล้วก็ชวนให้พ่อดูด้วยสิพ่อจะได้เป็นแฟนคลับอาจารย์อีกคนหนึ่งอะนะ สาธุสาธุ แม่ดูไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ดูไลฟ์สดอยู่
อ๋อแม่ดูไลฟ์สดอยู่เหรออ๋อ ดีดี อ่ะใครมีคำถามอะไรอีกไหม
มีไหมครับ ไม่มีครับ โอเคครับอาจารย์
กราบขอบคุณอาจารย์เบียร์แล้วก็ทีมงานนะคะ ที่มาให้ความรู้แนวทางหลักธรรมต่างๆ ในการชีวิตกับพนักงานทุกท่านของเรานะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพนักงานทุกคนนะคะ ถ่ายรูป รวมกับอาจารย์เบียร์นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุโมทนาแป๊บนึงเนาะ ก็อาจารย์ขออนุโมทนาทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาจากความทุกข์ไปนั้นไปได้ด้วยดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเองที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้ะ
ครูให้ทีมน้องยก โต๊ะ
จ้ะ
ยกไปไหนครับ นะ เอาแก้วออกก่อนนะ เอาไว้ไหนก่อนครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ โอเค